สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ และในวันนี้ครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะฮะ พี่ตีขออนุญาตแนะนำนะครับธุรกิจใหม่ของพี่ตีซึ่งนั่นก็คือ Thunder Auto Garage ของเรานะครับ ร้านเรานะครับรับซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ รถยุโรป รถเบนซ์ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกรุ่นทั่วประเทศนะครับ ถ้ารถคุณเป็นรถปีใหม่ เลขไมล์น้อยนะครับ ที่สำคัญมี warranty เหลือเนี่ยเรากล้าให้ราคาจนคุณพอใจนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้ครับพี่ตีครับยังรับซื้อแลกเทิร์นนะครับรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นทั่วประเทศครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับและบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปในวันนี้กันนะฮะพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Channel Thunderbike ของพี่ตีด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราชมคลิปกันต่อได้เลยครับไปกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเราครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสองล้อรีวิวครับเอาละครับวันนี้พี่ตีมีรถนะครับ อ่าในสไตล์ adventure นะครับขนาดใหญ่เลยดีกว่านี่คือเจ้าฮอนอ่า Yamaha นะครับ Super Tenere นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับต้องบอกว่า ของแต่งให้แบบว่าจัดเต็ม เลขไมล์คันนี้สูงหน่อยนะครับ ห้าหมื่นสามพัน กิโลแต่เป็น ห้าหมื่นสามพัน แท้แน่นอนไม่มีกรอไมล์ที่สำคัญเป็นรถใช้มือเดียวต้องบอกเลยว่ามองผิวเผินเนี่ยเหมือนรถสภาพ สองหมื่น กว่าโลอะนะครับต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆเพื่อนๆอยากรู้ใช่ว่าสวยแค่ไหนนะมาชมเลยดีกว่า เลขไมล์ห้าหมื่นแท้คันนี้อ่ะดูกันเลยครับ คันนี้วิ่งมาเพียงครับนี่ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรแท้เลยนะครับ กุญแจให้มาครบถึงสองดอกเห็นไหมครับดอกสำรองก็มีให้ครบเลยนะครับ นี่การ์ดแฮนด์เดิมๆนะครับคันนี้เป็นมือเบรกอันนี้เป็นมือคลัตช์แต่งจากเซต้านะครับสามารถปรับระดับได้นะครับนี่ มือคลัตช์แต่งนะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นปลอกแฮนด์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมนะครับคันนี้เป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับแต่ว่าตุ๊กตาแฮนด์เป็นตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับ นี่โอ้โหมีออปชั่นต่างๆไฟบอกเกียร์ต่างๆนะครับ นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดมากแล้วก็นี่ครับปั๊มเบรกบนเดิมนะครับแล้วก็มือเบรกนะครับจากเซต้า นะครับเป็นมือเบรกแต่งประกับคันเร่งเดิมนะครับนี่ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลยนะครับคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีลักยิ้มนะครับสีสวยมากๆเป็นสีเดิมเลยนะฮะ เบาะนั่งเดิมสวยนี่ห้าคือนี่คือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับทรงเบาะยังไม่เสียยังไม่มียุบไม่ย้วยเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านข้าง นะครับจาก Yamaha เลยเรียกว่าตรงรุ่นมาจากศูนย์อย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูใกล้ๆโอ้โหเป็นไง ออปชั่นแบบว่า จัดเต็มนะครับ นี่ ชิวหน้าครับนี่เป็นชิวหน้าเดิมนะครับมีชิ้นชิวหน้าชิ้นด้านบนนะครับเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นที่ว่าอุปกรณ์เสริมขึ้นมานะครับสำหรับการที่จะเปลี่ยนทิศทางลมให้ดูให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อที่เราเพื่อที่ว่า ลมจะได้ไม่ปะทะหน้านะครับผู้ขับขี่นะครับ นี่กาดไฟหน้านะครับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้าไปถึงสี่คู่เลยนะครับนี่ กระบอกโช้คด้านหน้าสวยนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยกระแทกต่างๆ บังโคลนหน้าเดิมนะครับยางหน้าหลังเต็มๆเลยนะครับ ยางหน้าหลังเต็มๆเลยนะฮะ จานเบรกด้านหน้าครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนี่คือ ห้าหมื่น กิโลเมตรแท้นะครับมาดูกระบอกโช้คล่างดิ แทบไม่มีรอยหินเลยนะครับนี่ไม่ได้เก็บงานนะฮะคาลิปเปอร์หน้าเดิม นี่นะครับโอ้โหดู ดูหน้าเครื่อง ดูหน้าเครื่องนะครับ สวยๆใสๆ นะครับ และที่สำคัญครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ เนี่ยฮะเป็นท่อแบบ full system นะครับเห็นนะครับที่คอท่อจะมีสปริงนะครับดูใกล้ๆ เป็นท่อแต่งนะครับจาก Rio Win เอส บี เค เป็นท่อ แบบ full system เลยนะครับ แล้วนี่มี crash bar ด้านข้างนะครับนี่ crash bar นะครับชุดสีสติ๊กเกอร์เดิม ชุดสีสวยมากครับสวยมากไม่มีตำหนิชุดสีเดิมทั้งคันเลยนะครับแล้วก็แคงเครื่องเดิม ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับนี่โอ้โห สุดยอดจริงนี่คือ ห้าหมื่น ที่แบบว่าเป็นรถที่แบบรักษามากๆอ่ะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อหน่อยอันนี้เป็นท่อแต่ง Rio Win เอส บี เค นะครับ โอ้ โอ้โห ลั่นๆเลย ลั่นๆเลยนะครับเป็นท่อแบบ full system ด้วยอ่ะ นี่มาดูนี่โช้คหลังนะครับเดิมๆสวยๆเลยครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรแท้นะครับย้ำนะฮะนี่สวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยเลยนะครับรอยล้มรอยสไลด์รอยกระแทกด้านข้างไม่มีจานเบรกด้านหลังเต็มๆเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับนี่ยางหน้าหลังเต็มเช่นเดียวกัน นะฮะ นี่เดี๋ยวดูบั้นท้าย บั้นท้ายเดิมสวยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเห็นไหมฮะไม่ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยออปชั่นจัดเต็มมาฝั่งซ้ายบิน นี่ครับรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบเพลานะครับนี่ตัวล้อซี่ลวดสวยงามนะครับ นี่โอ้โหนี่สวิงอาร์มฝั่ง ฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับแกนเครื่องฝั่งซ้ายดูเลยครับไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้มีตีนเป็ดด้านล่างแต่ง นะครับมาพร้อมกับขาตั้งคู่ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ โอ้โหด้วยดูหน้าเครื่องฝั่งซ้าย หน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งๆนะครับใสๆเลยนะครับให้ดูเลยครับ สีไม่มีพองไม่มีผุไม่มีพองไม่มีหยดเยิ้ม กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับนี่มาดูข้างหน้าเลยนี่ แล้วก็จานเบรกด้านหน้าครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับสัมพันธ์กับด้านขวาเลยนะครับเอาละครับรถคันนี้พี่ตีให้เลย กล้าให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ห้าหมื่น โลคันนี้แต่เป็น ห้าหมื่น โลแท้เรามีเลขมาจากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ ราคาเพียงสามนิดๆรับแลกเทิร์นทุกรุ่นสนใจแอดไลน์มาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ